เอาใจส้มตำ lover ถ้าคุณชอบความแซ่บนัวก็ไม่ควรพลาดร้านนี้ กับร้านตำโคตรนัว หนึ่งในร้านเด็ดประจำตลาดอาร์เอ็นยาร์ดที่ร้านมีเมนูให้เลือกเยอะมาก ทั้งตำไทย ตำปูปลาร้า ตำทะเล และอื่นๆอีกเพียบ เมนูที่เด็ดสุดๆ คือตำป่า แต่ไม่ว่าจะสั่งตำอะไร รสชาติก็อร่อย แซ่บนัวสมกับชื่อร้าน ราคาเริ่มต้น สี่สิบ บาท ยังไม่หมดเท่านั้น ที่ร้านยังมีเครื่องเคียงที่เอาไว้กินกับส้มตำด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นขนมจีน ข้าวเหนียว ข้าวเกรียบกุ้งย่าโม ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า แคบหมูและหนังไก่ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้า บาทเท่านั้น บอกเลยว่าร้านนี้ไม่ทำให้ส้มตำ lover ผิดหวังแน่นอน แวะมาลองได้ที่ล็อก เอ สิบห้า โซนมาร์เก็ตตลาดอาร์เอ็นยาร์ดค่ะ